เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun Channel นะครับ วันนี้ก็มาเล่นเกม HoN เหมือนเดิมนะครับผมโอเคมาในโหมด CM นะครับ มาในฝั่งของ Hellborn ฝั่ง Hellborn ก็จะมี Blacksmith Monkey King Cersei Kang แล้วก็ Madman นะครับ ส่วนฝั่งของ Legion ของเขาก็จะมี Levanor The Gladiator Devoler แล้วก็ Emerald Warden แล้วก็ Hellbringer นะครับผม โอเค มาในฮีโร่ที่มีชื่อว่า Blacksmith It It นะครับ โอเคร่างนี้ร่างสวยนะ ผมชอบดี โอเคครับ เรามาคุยเรื่องสกิลกันก่อน สกิล1นะครับ สกิล1ก็คือเป็นการแบบว่า fireball โอเค ก็คือแบบว่าการเสกไฟใส่หัวเขาพุ่งขึ้นมาเหมือนแบบว่าโยนค้อนไป ตีค้อนเราแล้วก็เสกไฟไปใส่เขานะครับ สร้างความเสียหายเป็นทางเวทนะครับ 100 150 200 275 หน่วยนะครับ แล้วก็ทำให้ติดสถานะ stun เป็นเวลา 1.5 วิ ก็คือปึ้ง แล้วก็โดนเวทแล้วก็ติด stun นั่นเอง ส่วนสกิล2ก็คือเป็นการปาไฟใส่เขานะครับ ไฟทำให้เกิดการเผาผลาญเป็นเวลา 7.5 วินาที ก็คือเผาเขาไปเรื่อยๆนะครับ เป็นเวลา 7.5 วิ แล้วก็สร้างความเสียหายต่อเนื่องเป็นเวท 75 150 225 300 หน่วยนะครับ แล้วก็ทำให้เขาลดความเร็วเคลื่อนที่ 15 20 25 30 นะครับผม แล้วก็ลดเกราะป้องกันเวทลงด้วยนะครับ 10 1 2 3 4 ตามเลเวล 1 2 3 4 นะครับผม ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ส่วนสกิล3ก็คือสกิลที่เพิ่มความสามารถให้ฝ่ายเดียวกันนะครับผม เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 6 9 12 15% นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วในการโจมตีอีก 20 30 40% 50% นะครับไม่ใช่เปอร์เซ็นต์ดิ เป็นการโจมตีบอกว่าตรงๆเพิ่ม 50 อะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนอะไรเขาบวกแล้วเหรอ โอ้โหจัด
แบ็คแมนมันจะตายห่าอยู่แล้วพวก
ขอโทษขอโทษ ไม่เห็น มัวแต่พูดสกิลโทษโทษ ก็คือเป็นการเห็นไหมเพื่อนด่าเลยโอเคเราจะเน้นเป็นสกิล2นะครับ แล้วก็ปาเข้าไปโอเค ส่วนสกิล ulti ก็คือเป็นการเสี่ยงดวงนะครับ ผมจะอธิบายให้ฟัง ค่อนข้างเป็นสกิลที่ดี โอเค เราจะซื้อเป็นจอกแลกเลือดมาหรือว่าบัตรชาลิตของเรานะครับผม โอเค เราจะรอสกิล3แล้วสกิลใส่เขานะครับ เน้นเป็นสกิล2นะครับ จะได้เผาแรงๆเลย ส่วนสกิล ulti ก็คือเป็นการที่ว่า คือแบบ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังตอนที่มีเวลาว่างเนาะ ตอนนี้ยังไม่ว่างเท่าไหร่ โอเค เราจะเน้นเป็นสกิล2เพื่อเผาเขานะครับจะเดินไปดู rune เนาะ เผื่อจะเจอ rune ดีๆกับเขาสักที ให้แม่แมนฟาร์มไปคลิกชุดหนึ่ง แข้งออกเป็นปืนยิงแสงนะครับ ปืนยิงสายฟ้าช็อตยังไงโอเค ได้เป็น rune นี้ครับ แต่เราจะต้องไปทำอะไรกับบนซะหน่อยแล้ว damage ตอนนี้เราค่อนข้างไม่มีตันนะครับ แต่ว่าเรามี3ตัว เอาได้ปะหรือจะไม่เอาหรือยังไง Come on
First one in, Fubar, dude.
โอเคครับเราได้ครับ แล้วก็ใจเย็นใจเย็นหาทางออกก่อน หลบป่าหลบไปดีครับโอเคครับเราทำให้เขาติดสถานะสโลแล้ว โอ้โหเราตายไป แล้วเราก็ปล่อยให้แบทแมนจัดการครับโอเคจะออกไปเลือดกับมานามานะครับ โอเคส่งมาหน่อย โอ้ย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  ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น เขียนจะเป็น1กับ2นะครับเน้น2เป็นหลักเพื่อเผาเขาหนักๆนะครับส่วน skill ulti ก็คือเป็น
เดโวไปบนครับ
skill ที่ว่าการแบบว่าโอกาส 10% นะครับผมคือแบบไม่ใช่สิจะพูดว่าไงดีเดี๋ยวอธิบายให้ฟังตอนนี้กำลังขอเวลาใช้สมาธิการเล่นในการเล่นสักครู่นะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะ บอกได้นะเพื่อน โอ้เขาออกเป็นแบบชาลิตนะครับ ได้อยู่ โอเคเราตีไอเตี้ยหมาตื่นเราค่อนข้างตีแรงนะครับ damage ต้นตั้ง72นะ ค่อนข้างใช้ได้อยู่ เอาปะ ฮัลโหล
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนบน
เดโวไปบนน้อง
ระวังนะเว้ยมันมีเฮดมา
บัตรสุดเลย
โอเคครับเราจะคุยเรื่อง ulti กันต่อ ulti ก็คือเอาอยู่เดินทำไม ulti ก็คือเป็น skill ติดตัวนะครับผมเป็น skill ที่ทำให้มีโอกาสที่ blacksmith จะ แบบว่าคูณ2คูณ3คูณ4ตามเลเวลนะครับผมแล้วก็ลด cooldown แล้วก็ คือเอาเป็นว่า skill เนี้ยเป็น skill ที่ทำให้คูณ damage จาก skill 1กับ skill 2นะครับก็คือถ้า stun แล้วคูณ2ก็คือ stun แล้วก็เพิ่ม damage ไปอีก2เท่านะครับประมาณนั้นเลย ผมก็ไม่ค่อยมั่นใจ skill นี้นะมันค่อนข้างจะซับซ้อนนิดนึงไม่ซับซ้อนหรอกแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากจะรู้มันเท่าไหร่เพราะว่าผมไม่ค่อยมั่นใจ
เดโวหายเลย
โอเค เรามี ulti นะครับเราจะเย็นก่อน เกมนี้ผมจะออกเป็นรองเท้าโกดมาเชอร์นะครับรองเท้ากด 1,500 นั่นเอง ฮัลโหล โอเคครับแล้วก็บัง body block body block โอเคตันปัง บังครับโอเค โอเคครับทุบตาย โอเค โอเคครับผมเกมนี้เราไม่มีแท้งเลยนี่ ใช่ไหมมีมังกี้ไม่มีแท้งเลยครับผมว่าเราน่าจะเป็นแท้งนะครับเกมนี้น่าจะตอบโจทย์สุดแล้ว อุ้ยโดนอีกแล้วเหรอ เอาเป็นรองเท้าเพื่อไล่กดเขาก่อนดีกว่าครับโอเคแล้วเราค่อยออกเป็นของที่ทำให้เราถึกอีกระดับหนึ่ง ปังปังสองตายเลยครับโอ้โหเห็นไหมครับคูณ2เมื่อกี้ตายเลยแรงมาก คูณ damage เข้าไป2เท่าครับเมื่อกี้เลขขึ้นคูณ2ตายเลยเห็นไหม skill ulti เนี่ยครับมีผลจาก skill ulti นี่เลย จะออกเป็นหัวเขียวก่อนครับเพื่อเราจะได้ถึกๆอีกนิดนึง ได้ปะมีเลือดปะ
ศัตรูหายไป
อุ้ยมีคนทักมาสักครู่นะครับ
ศัตรูหายไป
โอเค ขออภัยด้วยครับ โอ้โหเดอะโวเลอร์มา เอาเดินเส้นตรงแบบนี้ลำบากครับอุ้ยอุ้ย ก็ยังรอดอยู่แต่ก็อุ้ยเกือบโดนเกือบจิตสัมผัสโดน โอเคครับ เราโดนแก๊งแล้วก็ตายไปหนึ่งทีนะครับ <coughs> ถ้าไม่มีแก๊งเราอาจจะรอดได้ครับเมื่อกี้ โอเคครับเรายังไม่อัพ skill 3นะครับเดี๋ยวค่อยอัพ แข่งเข้าป่าเหรอใช่ไหมแข่งเข้าป่าครับเริ่มเข้าป่าแล้ว ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ครับต้องฟาร์มไปก่อนเพราะว่าเพื่อนไม่เห็นอยู่ map เขาไม่อยู่ map กันเลยครับ นั่นไง ดูแล้วตอนนี้อยู่แล้ว
สวยอะ
ตายเลยครับ กำลังไป โอเคครับหายไปในพริบตา หายวับไปเลยแล้วก็ออกเป็นหัวเขียวมาครับ ให้เราจะได้เดินแก๊งหนักๆเลยคราวนี้เราถึกแล้วถึกแบบถึกเลย คูณหน่อยปึ้งโอเคคูณ2ครับเข้าไปตี2ทีได้ไหม1 2อีกทีเดียว3ครับผมโอเค ตอนนี้มีหัวเขียวแล้วครับเราค่อนข้างถึกในระดับหนึ่งแล้ว เราจะไปแก๊งล่างต่อนะครับเราจะเดินเกมเลยนะครับ เพิ่มความเร็วให้ตัวเองโอ้คูณ2วิ่งเร็วคูณ2ติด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  อ้าวฮัลโหล โอ้เราถึกครับเราถึกเขาไม่ถึกแต่เราถึก เรามีมานาด้วยครับ นี่เลยนี่เลยโอเคครับผม นิ่งๆมาเรียงๆเลยครับ อันนี้เราค่อนข้างที่จะถึกนะครับ อาจจะไปวัดดวงกับเลนบนนะครับลูนเลนบนเผื่อเจอรูนดีๆ โอเค skill ให้ตัวเองหน่อยปึ๊บ โอเคเผาช่วยเขาครับ โอ้ดูในนี้ก็ยังดีครับผมได้มานาขึ้นมา บวกดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ เอาไม่มีเวลา
กัดผมเหรอผมมีหัวเขียวนะครับ โอเค รูล่างเป็น double ครับตอนนี้เรามานาเราค่อนข้างศูนย์ครับเหลือศูนย์เลยไม่ใช่ค่อนข้างศูนย์ ผมจะออกเป็นคทาฟ้าดีไหมที่เพิ่มดวงคทาฟ้าสามารถเพิ่มโอกาสได้นะครับเพิ่มมาอีก 10% นะครับที่แบบว่าจะคูณ2ให้กับ ulti เรานะครับถ้าเราตีระยะประชิดก็มีโอกาสที่ skill จะติดด้วยนะครับก็คือมีคอนตันติดตัวนั่นเองเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะออกอะไรดี ตอนนี้เกมไม่จำเป็นต้องรีบออกของครับ
เข้าปะทะตรงนี้
โอ้ยโอ้ย ต้องตามตัวนี้ครับ คูณ3ก็ยังดี ตายไหม ไม่โดนเลยเพื่อน เสียดายเขาไม่ตายฮะถ้าโดนเมื่อกี้แข้งยิงโดนน่าจะตายนะครับ แต่ว่าเขายิงไม่โดนเลยหรือจะออกเป็น PK ดีนะ เขาไปแบบทำ skill แบบต่อหน้าอัดหน้าเลย แบบ ก็ดีนะครับแต่ว่าเราต้องเดิน gank เราเป็นสายเดิน gank อยู่แล้วแต่เราก็ต้องแทงด้วยแทง โอเคผมคิดว่า คงต้องเป็น PK แหละครับ นะ ถ้าเป็นคทาฟ้าก็ได้นะแต่ว่าอยากเป็น PK ก่อนดีกว่า เพราะว่าทีมเขายังไม่ค่อยมีของเลยเราเป็น PK เราก็จะได้นำไปเขา9-1เราจะดีนายตัวนี้นะครับจะได้เงินเยอะหน่อย เพิ่มความโจมตีตัวเองคูณ3แล้วก็ตัน โอเคได้ครับโอ้โหทีนี้ตันคูณดีจริง สูงสุดอยู่ที่คูณ4ครับ
รู้เรื่องรู้เรื่อง5 ลง 2
ว่าเป็น PK นะครับถูกแล้วโอเค พกว่ามา เดินครับสกิลให้ตัวเองแล้วก็เดินไปเลย มีเวลา28วินะครับผม นานมาก ให้แมนแมนเอาป้อมบนไปครับ ส่วนแคนก็ฟาร์มหนักๆไปเลย อย่างนี้ต้องเป็น PK ครับเกมนี้คิดว่า น่าจะตอบโจทย์แล้วก็คทาฟ้า จะได้แบบมีโอกาสมากขึ้น เพิ่มความเร็วตัวเองเราวิ่งเลยเร็ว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  จิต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 มีบิงอ่ะเอาได้นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยับเลยครับ ปั๊ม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 แล้วก็ตีโอเคครับ
แข็งแข็งฮู้
โอเค วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเนาะตันโอเคครับคูณ3โอ้โห คูณ3ไม่มีคนเข้าเหรอ โอเคครับผม เดินต่อเลยครับไล่ต่อเลยอยู่ไหนกันอยู่ไหนหมดอยู่ไหนหมดนี่ไงเจอแล้วปัง ไม่มีคนตามว่ะ ฮัลโหล ทีเดียว มานาไม่พอ ไม่ไล่ต่องงมาก
ว่าไงว่าไง
เมื่อกี้ทำไมแข้งไม่ไล่ต่อ
เฮ้ยเสียงช้ามากเลยนะ
กดปิดไมค์ทีนึงได้ไหมครับกดปิดไมค์แล้วเปิดไมค์ แล้ววาร์ปเลยครับผม เกือบโดนหมากัดโอ้โดนไปแล้วหนึ่งทีถ้วน สองเป็นStaff of the Master นะครับเรือกระทาฟ้าของเรานั่นเองนะครับผม สกิลให้ตัวเองเราวิ่งเร็ว ปึ้ม วิ่ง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  วิ่งเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว เอาละครับโอ้โหโดนตายแน่นอนครับอุ้ยโดน skill วิ่งวิ่งเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อยโอ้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 ยทันไหมทันไหมเรา ระยะบิงเราไม่ถึงครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยแข็งมา ปั้มคูณ2ปุ๊บตี2ทีโอเคถอยครับเพราะว่าเขามีเด้งเลือดผมรู้อยู่ ใจเย็นใจเย็นเราไม่ต้องรีบเข้าครับเราใจเย็นก่อน เขามีเด้งเลือดครับผมเลยไม่ตัดสินใจที่จะบวกต่อเพื่อฆ่าเขา ตี ตีโอเคครับผม ถอยก่อน นี่เดี๋ยวผมจะออกเป็นกระจกดีนะจะได้เพิ่มความถึกให้ตัวเองด้วยแล้วก็มีมานาใช้ต้นค่อนข้างเยอะ เดี๋ยว เก็บตังค์สักก้อนหนึ่งก็ได้มั้งครับ แต่ถ้าเพื่อนเราไม่ค่อยออกันแล้วก็ไม่ค่อยมีความหมายนะครับกระจก โอเค ปาตัวนี้ครับจะได้เผาใส่คลิปได้ด้วยนะครับผม ดูแมปด้วยครับ เมื่อกี้เห็น PK ของ เดเวลเลอร์นะครับ แมนเราอยู่ไหนวะเลือด12นะครับ โอเค จะวางวอร์ดไว้นะครับเพื่อเวลาเขาจะมาแก๊งเราเราจะได้ป้องกันได้นะครับ โอเค จะพกวาร์ปติดตัวไว้เสมอนะครับแค่50 บาทเองพกไปเถอะ แล้วก็เพิ่มความเร็วให้ตัวเองนะครับแล้วก็ไปตีคลิปกัน เข้ามาใกล้ๆตัวนี้ โอเค
แทงไปตีป้อมบนให้หน่อยดิ
เพิ่มความเร็วตัวเองอีกทีนึงโอเคแล้วก็
เดี๋ยวค่อยมาไปตีป้อมบนก่อนพวกค่อยว้ามา
จะเก็บมานาไว้นะครับเพราะว่าเพื่อนเราจะบวกกันแล้วอยู่ล่างแลกได้เลือดมาเลย แข็ง ฆ่าได้เพื่อนมาเลย หลบอุ้ยหลบไม่ได้ วางครับโอ้โอ้โอ้ โอเคครับสวยครับผม สวยครับแข่งได้เก็บ2โอเคครับ โอ้เผลอ3 4นู่นนะ โอเคครับผม เราออกมาได้ครับเมื่อกี้หลบของเดเวลเลอร์ไม่ทัน เราถึกครับเราถึกได้เพราะหัวเขียวเลยบอกเลย โอเคได้ป้อมล่างไปอีกผมว่าออกเป็นอันนี้ดีกว่าครับ ลูสโตนใช่ครับลูสโตนดีไหมดีเหรอไม่ดีมั้ง กันนี่กันไม่กันได้แค่ตัวเดียวครับไม่คุ้มเลย ออกเป็นนี่ครับอย่างที่เราวางไว้ตั้งแต่แรก จะได้เพิ่มสถานะโอกาสให้เรามีโอกาสติดตันได้ครับ โอเคเพิ่ม skill ตัวเองแล้ววิ่งเลย วิ่งวิ่งวิ่งดูครับไอเตี้ยหมาตื่นฉายาเขา วิ่งเร็วจริงๆนะถ้าเกิดว่าคนใช้ skill 3ใส่ตัวเอง จะทำให้เราวิ่งเร็วแบบเร็วมากอะดูดิ ได้ป้อมนี้น่าจะได้ปี คาราฟ้านะครับ อีกแค่20 บาทเอง เวลตอนนี้16นะครับแข้ง18เข้าป่าฟาร์มยาวสกอร์อัปเดตก็ประมาณนี้นะครับผม8ผมฆ่าไป8ตายไป2ช่วยไป6นะครับ ตามนั้นเลย ออกเป็นคาฟ้า โอเคครับแล้วรอวาร์ปมาส่งนะครับ โอเคได้แล้วเฮ้ยนั่นไงโดนแล้ว ถอยครับ โอเคแล้วก็ตีโอเค ต้องทำอะไรมากครับแค่เข้าไปตันแล้วก็หาจังหวะออกมาให้ได้ก็พอครับเพราะว่าตันเราหวังพึ่งกับดวงครับ ถ้าดวงดีก็แรงถ้าดวงไม่ดีก็ไม่แรงนะครับ ขอโปรโมทช่องสักครู่นะครับผม โอเค โอ้โหแม้ตีปั๊บติดตันเลย ค่อนข้างดีครับผม หาจังหวะดีๆครับเพิ่มความเร็วให้กับตัวเองนะครับผมว่า skill 3มันอาจจะเพิ่มดวงก็ได้มั้งไม่รู้สิ หวังว่าจะคูณนะ คูณ4ตายเลยครับผม นี่เรามากับดวงจริงครับผมคอมโบเดียวจอด2กับ1คูณ4เลย แรงมาก บาเดนแบบทุบหายไปเลยอ่ะ โคตรเถื่อน เพิ่มความเร็วให้เพื่อนด้วยครับ โอเคเจอแล้วเจอเหยื่อแล้วไปซ้อนเลยครับวิ่ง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 อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยกำลังวิ่ง เขาไปทางไหนวะเข้าป่าเหรอ ป่าไหมหรือยังไงเพื่อน อ้าวนี่ไงสแมักดาวใส่หัวเลยครับผมสู้เราไม่ได้ตึ้มตึ้มตึ้ม
ลืมดู
ตึ้ม ตีติดตันเลยครับเมื่อกี้เห็นไหมนิ่งเลย โอเคครับตีตี ไหมครับตีติดตันด้วยแรงมาก โอ้โหคูณ3โอ้ยตีติดคูณ2อีก โหดเกิน โอ้ยทีเดียวเองไม่เป็นไร โอเคครับตอนนี้เราก็ว่าจะขายหัวเขียวออกเป็นใจใหญ่นะครับเพราะของแค่นี้ก็เกินพอแต่ว่าผมว่าจะออกเป็นเขาเรียกอะไร Icon of the Goddess นะครับเพื่อเราจะได้มีมานาแล้วทำให้เราถึกขึ้นด้วยนะครับผม น่าจะดีเพิ่มความเร็วให้ตัวเองโอเคครับ โอเคครับ ออกมาเลยมั้งออกมาเลยก็ได้โอเคขาดอีกประมาณเท่าไหร่วะไม่เคยออกไม่ค่อยออกนานแล้วขาดอีก 1,100 นะครับ ตันไป skill โอ้โหไม่มีฮะ โอเคครับเดาทางได้ไม่ค่อยยากครับเดเวลเลอร์ โอ้โหเห็นไหมเราตีปั๊บติด skill 2ด้วยเถื่อนมาก โอเคอีกขาด 1,000 ครับผม โอ้ยโดนกัด มากัดมากัดมากัด คูณ2ตายครับตายแน่นอนโอเค ใจเย็นก่อนครับหามุมดีหามุมดีตัวนี้เลยครับปั๊บไปอย่างคูณ3โอเค you know me killing machine โอเคครับผมค่อยๆไล่ๆหยอกๆไปครับ โอเค คูณ2มีคนซ้อนไหมซ้อนไหมซ้อนไหมถอยครับถอยก่อนถอยก่อนหลบหลังคลิปดีๆ ใจเย็นครับใจเย็นหาจังหวะดีๆครับนี่เลยไปอย่างคูณ3ทุบ คูณ2คูณ3อยู่งั้นแหละครับผม โหดสัตว์รัสเซีย มาแล้วครับมาแล้ว โดนมาลำปาง ออกเป็นไอคอนมาเลยครับผมส่งหน่อยเพื่อน ใจเย็นครับใจเย็น เขาเกิดกัน3ตัวครับดูที่การถ้าเราจะขึ้นบ้านเราดูที่ตัวเกิดด้วยนะครับ โอเคสกายวาร์ปทิ้งนะครับ ได้เป็นป้อมล่างไปเรียบร้อย ไอคอนมาส่งหน่อยเร็วโอเค เพราะว่าหนึ่งเลยเราเป็นเกมเป็นต่อครับเราสามารถออกไอคอนได้มันจะทำให้เราได้เลือดแล้วก็มานาค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ต้องระวังดีๆนะอย่าประมาทนะ อุ้ยอุ้ยโดนแล้วโดนแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ใจเย็นครับ3วิ2วิ โอ้ย ใจเย็นครับหามุมดีๆก่อนหาเหลี่ยมก่อน โอเคเจอแล้วครับปึ๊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 บเปี้ยงคูณ2เรียบร้อยครับผม แรงจัดแรงจัดประหยัดจริง เพิ่มความเร็วตัวเองปึ๊บโอเคแล้วรออีก5วิครับรอเข้าใหม่ ทุบทุบทุบครับผม โอเค หาเหลี่ยมดีๆก่อนนะครับ ใช้ skill 3ใส่ตัวเองรัวๆจริงๆใส่ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับแต่ว่าผมว่าใส่กับตัวเองก็ดีใส่กับเพื่อนก็ได้ครับไม่เป็นไร แต่ผมไม่มีโอกาสได้ใส่เลยสิประเด็น ขอหน่อยนะเพื่อนขี้หน่อยนะปึ๊บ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 ไปยังโอ้โหถอยครับโอ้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 ยโอ้ย โอ้ย วิ่งเร็วครับวิ่งเร็ว โอ้โหยังไงก็ตายครับชุดนี้ โอเคจะต้องซื้อเกิดครับ โอเคปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ วาร์ปมาเลยครับเพื่อเขาเรียกอะไรอ่ะ เพื่อ แข็งตบยับเลย ซื้อเกิดมาเพื่อกดดันเลนเขานะครับเขาจะได้แบบอยากจะคอนเต็มที่แล้ว เพราะว่าแบบเป็นจิตวิทยาครับ ให้เขารู้ว่า แบบไม่มีทางที่จะชนะได้แล้วนะอะไรแบบนี้ อย่างแข้งเราวิงโบเกิดด้วยครับ โอเค วองวอร์ดตรงนี้นะครับจะได้เห็นหน้าบ้านเขาโอเค ก็จบไปแล้วนะครับผม มาลองดูครับว่าจะคูณจริงไหม โอ้โห โอเคครับผมก็ เอายัง อีก อันนี้ดีกว่า โอเคครับยังไงก็จบลงไปแล้วเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับตรงมุมขวาเลยกดด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นตัวอะไรจะโหดแค่ไหนยังไงเจอกันครับผม โอเคครับบ๊ายบายซิกาแลตโชคดีครับ